สวัสดีครับเต้
สวัสดีครับพี่ป๋องสวัสดีครับ
เต้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ให้เกียรติเดอะช็อคนะ เล่าเล่าเล่าเรื่องนี้ป๋องฟังหน่อยซิ ไอ้คำว่าปราสาทมือสองเนี่ย ที่น้องเจอมาเมื่อสักสองปีอะฮะ ทั้งที่บ้านทั้งที่ออฟฟิศเนี่ย ไอ้คำว่าปราสาทมือสองมันคืออะไรยังไงอะครับ
อ๋อโอเคได้ครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องขอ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 บคุณพี่ป๋องเลยนะแล้วก็ขอสวัสดีทุกคนทุกแฟนๆรายการด้วยนะครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ก็เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
ประมาณช่วงที่โควิดกำลังระบาดหนักๆอะพี่ป๋องเป็นช่วงที่แบบว่าทุกคนก็จะกักตัวกันหมด
อืม ครับ
ออฟฟิศก็จะไม่มีคนมาทำงานเลยเพื่อนก็จะไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆเลย
อืม
แต่ว่าตัวเราเนี่ยก็ยังทำงานอยู่เพราะว่าเราจะต้อง stream ทุกวันตอนสามทุ่มอะไรเงี้ยก็จะต้องมาทำงานที่ออฟฟิศแล้วช่วงนั้นน่ะเหมือนว่างพี่ป๋องคือมันมันรู้สึกเบื่อก็เลยแบบหาอะไรทำแบบเก็บสะสมพวกของเล่นเก่าๆอย่างเงี้ยพี่ป๋อง
ครับ อืม ครับ
ใช่แล้วอย่างเต้นี่จะเป็นคนแบบชอบเก็บของมุ้งมิ้งของเล่นแบรนด์การ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ ๆ
ก็ก็จะไปส่องพวกเว็บแบบเกี่ยวกับช้อปปิ้งช่วงนั้นเว็บพวกพวกเกี่ยวกับการช็อปออนไลน์อะไรเงี้ยมันจะนิยมเนาะ
ครับ อืม
ทีนี้เต้ก็ไปเจอตอนแรกไปเจอเซตหนึ่งก่อนเป็นเซตร้านค้าอะไรเงี้ยก็ซื้อมาจัดเล่นที่บ้าน
อืม เออ
ติดใจก็เลยอยากได้ปราสาทที่มันเป็นของเล่นที่แบบว่าเอามาเข้ากับเซตตัวเนี้ย
อา ๆ ๆ
อ่าเพราะว่าสมัยก่อนแต่มันเป็นของเก่ามากพี่ป๋องประมาณแบบเกือบยี่สิบสามสิบปีแล้วว่าทีนี้มันก็เริ่มหายาก
ครับ เหรอ? เออ
เต้ก็ไปส่องตามเว็บเมืองนอกก่อน
ครับ
อ่าเราก็ไปไล่ส่องตามเว็บเมืองนอกหูเขาขายกันราคาแบบ
อือฮึ
หลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๋อง
เหรอ? เออ
ใช่เราก็แบบอุ้ยหลักหมื่นเลยไม่ไหวเราก็แบบ search เล่นๆดูอ่ะก็เดินไปเจอในไทยขาย
ครับ อืม
ขายเก้าร้อยเก้าสิบพี่ป๋องเขาเป็นของมือสอง
ครับ อืม
อ่าเป็นปราสาทแบบสวยเลยอ่ะสีพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ดีใจรีบสั่งเลยสั่งปุ๊บแล้วก็แบบ
เออ
มีแคปมาอวดเพื่อนด้วยนะอวดเพื่อนฝูงทุกคนเลยแบบเนี่ยได้มาราคาถูกแบบตื่นเต้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
อ่าทีนี้คือเราตอนนี้เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าของเล่นเนี่ยบอกได้ไหมพี่ป๋องว่ามาจากประเทศอะไร
อา พี่ว่าบอกได้
บอกได้เนาะก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่า
อืม
figure โมเดลหรือพวกงานงานของพวกนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำสวย
ครับ เออ
สวยมากคือแบบเป็นสวยแบบสะกดตาเราอะ
ครับ
เราก็อวดทุกคนเลยจนแบบรอประมาณสองสามวันของก็มาส่งที่บ้าน
อืม อืม
อ่าอ่าพอพอของมาส่งที่บ้านปุ๊บเนี่ยเราก็ดีใจด้วยความดีใจเนาะเราก็เลยรีบ
ครับ
รีบไปแกะกล่องแล้วก็แบบเอามาแกะ
อือ ๆ ๆ
แกะทีนี้สภาพกล่องอะพี่ป๋อง
ครับ
มันเหมือนมีรอยสกอตเทปปิดเอาไว้ซีลไว้แต่ว่ามันมีกรีดเปิดไว้แล้ว
อา
คือเหมือนเหมือนเขาเคยล็อกกล่องไว้อย่างแน่นหนาอาจจะเป็นเพราะการขนส่งหรืออะไร
ครับ
ที่ผ่านมันมันเยอะหรือเปล่านี่เต้ไม่แน่ใจ
อือ ๆ ๆ
อ่ะสภาพกล่องก็คือแบบซีลมาอ่ะโอเคเราก็เปิดแล้วกล่องเยินมากพี่ป๋องน่าจะเห็นรูปแล้วเนาะที่ส่งไปให้ดู
ครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ว่าพี่ไม่แน่ใจว่า พี่ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจเรื่องการจะเอารูปขึ้น เพราะกลัวเรื่องลิขสิทธิ์
ใช่ใช่ใช่
อืม ๆ ครับ
ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่แบบดังอยู่แล้วก็ทีนี้ก็แบบพอเปิดกล่องคือของข้างในพี่ป๋องมันยังมันไม่ได้เก่าอ่ะมันดูดีเลยอ่ะให้ให้เพื่อนหรือให้ใครดูทุกคนก็แบบอู้สวยแบบมันดูแบ๊วมันดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ เออ ครับ
อ่าเราก็พอพอไปแกะแล้วไปวางปุ๊บอ่ะ
เออ
แมวที่บ้านตอนแรกแมวที่บ้านเพิ่งเอามาเลี้ยงเขาหลังกระตุก
ครับ หือ
แล้วเขาก็ร้องแบบเหมือนเขากลัวพี่ป๋องแล้วเขาก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเลย
เหรอ?
ใช่ตอนแรกตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเขาเราเราเอะใจว่าเฮ้ยแมวป่วยเหรอหรือเป็นอะไรตอนนี้ก็แอบเครียดเหมือนกันว่าโอ้หรือแมวเป็นอะไรหรือเปล่าเพิ่งเอามาเลี้ยงตอนนั้นไม่เคยเลี้ยงแมวไง
เออ ครับ
อ่ะทีนี้เต้ก็ประกอบประกอบเสร็จก็โอเคมันยังแบบคือฐานเถินมันก็คงใช้ไม่ได้แล้วแหละแต่แค่มันตั้งโชว์สวยๆได้
เออ ครับ อืมๆ
แต่ที่บ้านเต้ตอนนั้นยังไม่มีที่เก็บเต้ก็เลยอ่ะงั้นเอาใส่กล่องเก็บเหมือนเดิมแล้วก็เอาไปไว้ใต้เตียงที่ห้อง
ครับ อาๆครับ
คืนนั้นก็นอนแมวมันก็แบบก็ก็คือแมวแมวก็แบบเราก็ไม่แน่ใจว่าป่วยหรือเปล่าก็ยังไม่ได้พาไปหาหมอเพราะว่าเขาก็ปกติกินได้อะไรเงี้ยปกติ
อืม ๆ ครับ
คืนนั้นเต้ก็นอนก็แบบตื่นตอนนั้นนอนแล้วตื่นมาประมาณช่วงตีหนึ่งหรือตีสองนั่นแหละ
อืม อืม
เต้ก็รู้สึกเหมือนมีคนน่ะนั่งทับอยู่บนท้อง
อื้อฮือ
คือคือไม่ใช่ผีอำพี่ป๋องคือผีอำมันคืออาการคนที่นอนแล้วก็จะขยับตัวไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ อืม ๆ ครับ
มันจะกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่อันนี้คือตื่นมีสติเลยแต่เหมือนแบบเหมือนแบบมีใครมานั่งที่ท้องแล้วมันหนักลงไปมันกดลงไปอ่ะ
เออ
อ่ะเราก็แบบอุ้ยเป็นอะไรแต่ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องผีเลยนะก็แค่แบบเอ๊ะหรือแบบว่าเรานั่งทำงานเยอะไปเรา stream เกมหลายชั่วโมงเนาะ
อืม
แต่ว่าเราก็ทำมาแบบ สามสี่ ปีแล้วเราก็ไม่เคยที่จะแบบว่ามาปวดอะไรขนาดเนี้ยก็
ครับ อืม
หนักแต่ก็ไม่คิดอะไรก็พยายามนอนต่อจนหลับไปเลยพี่ป๋อง
ครับ อืม ๆ
ทีนี้วันนั้นตื่นมาตอนเช้าว่าพี่ป๋องอาการแบบล้าระบมทั้งตัวแบบปวดหลังปวดตัว
อืม ครับ
ปวดทั้งตัวเลยก็เลยเอะใจว่าแบบเอ๊ะเราทำงานมาตั้งนานจะว่าเรานั่ง stream เกมนานเราแล้วเราปวดตัวมันก็ไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่าเราก็ทำเหมือนเดิมอย่างเงี้ยทุกวัน
อืม ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บเต้ก็มาที่ออฟฟิศแล้วก็ได้ได้คุยกับเพื่อนเพื่อนคนนี้เขาก็แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบมีเซนส์มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็เราเริ่มเอะแล้วแหละเอะแล้วเกี่ยวกับไอ้ของชิ้นเนี้ยก็เอะแล้วก็แบบลองพิมพ์ไปถามดูเพื่อน
อืม ๆ
เพื่อนเขาก็แบบสนิทกันนะเนาะเขาก็แบบมึงไร้สาระไร้สาระหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูดวงให้ลองถ่ายเซลฟี่ตัวเองมา
ครับ อืม
อ่าเต้ก็ถ่ายเซลฟี่ส่งไปให้หน้าโต๊ะคอมเพื่อนก็รีบโทรมาแล้วก็ทักว่าไปทำอะไรมา
อืม
ก็เลยบอกไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่แต่ออฟฟิศเนี่ยแหละอยู่สตูแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาเห็นมีผู้หญิงหน้าขาวว่าเกาะอยู่ตรงหลัง
ครับ เฮ้ย เห็นเป็นผู้หญิง
แต่ว่าในรูปเต้ไม่เห็นนะ
เหรอ? คือในรูปไม่เห็น
ใช่
แต่ว่าเขาบอกว่า เขาเห็นผู้หญิงเกาะอยู่ข้างหลัง เป็นผู้หญิงหน้าขาวๆเหรอ?
หน้าขาวๆใช่เป็นหน้าขาวๆแล้วแบบ
ครับ
เขาก็บอกเนี่ยเกาะอยู่บนหลังเนี่ยไปทำอะไรมาหรือเปล่าก็เลยเล่าแค่ว่ามีแค่เอาของชิ้นนี้เข้ามาที่บ้าน
อืม อืม ครับ
ครับแล้วแล้วทีเนี้ยเต้ก็โอเค ไปเล่าให้แม่ฟัง
อืม
แล้วพี่ป๋องคือผู้ใหญ่เขาก็กลัวนึกออกมาแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เออ
เขาก็บอกเอาออกไปเลยไม่ต้องเอาไว้ที่บ้านเต้เอาเอาไปไว้ที่ออฟฟิศหรืออะไรเพราะว่าส่วนตัวด้วยความชอบอะพี่ป๋องคนชอบของเล่นนะเนาะคนแบบมันหายากแล้วมันถูกอะเราก็ยังแบบอยากเก็บไว้เราไม่อยากเอาไปทิ้งเราก็
ครับ อื อ ๆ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  ครับ
โอเคเก็บก็เก็บงั้นก็เอามาที่ออฟฟิศใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าเราอะไม่ได้คิดอะไรเราก็แบบ
ครับ
แบบก็แบบเอาเข้ามาแล้วเราก็พูดแค่แบบพูดเล่นๆน่ะเหมือนแบบคิดในใจว่าแบบเออถ้ามีจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยอยู่ทำมาหากินไม่ต้องแบบ
ครับ
มาอยู่ด้วยกันนะใช้คำว่ามาอยู่ด้วยกันนะแล้วพี่ป๋องแบบชอบ
เออ ครับ
ชอบการ์ตูนแบบเนี้ยเหมือนกันชอบของแนวเดียวกันเราแบบ
เออ
ทำมาหากินด้วยกันอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องมาหลอกมาหลอนกันนะเราก็ดันพูดไปในใจอย่างเงี้ย
เออๆ เออ
แล้วเต้ก็เอามาเก็บออฟฟิศใช่ปะ
ครับ
อ่าคืนนั้นกำลังเตรียม stream บนเพจ
เออ
อ่าเราหิวน้ำประมาณสองทุ่มพี่ป๋องนึกภาพว่าตอนสองทุ่มเราออฟฟิศช่วงโควิดที่มันไม่มีใครอยู่เลยมันเงียบ
อือๆ ครับ
แล้วมันเงียบสนิทเลยเราก็ลงไปกินน้ำข้างล่าง
อืม
อ่าที่ที่ออฟฟิศต้องเล่าก่อนว่าห้องห้องห้องรับแขกข้างล่างอ่ะพี่ป๋อง
อืม
มันเป็นห้องที่เอาไว้แบบปาร์ตี้หรือแบบสนุกกันตามภาษาแบบเนอะแบบ สายฮาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็จะมีหุ่นตั้งอยู่ตัวหนึ่ง เป็นหุ่นขนาดเท่าคนนะพี่ป๋อง
อืม
อ่ะเป็นหุ่นผู้ชายใช่ไหมแล้วก็
ครับ
จะเป็นหุ่นตั้งไว้เฉยๆอะแล้วเราเราเห็นของเราทุกวันเราจะจำได้ว่าของที่มันอยู่มันผิดที่ผิดทางอะไรอย่างเงี้ยเราจะจำได้หมดเลยว่าแบบอะไรที่มันขยับหรือมันมีอะไรที่ผิดปกติอะเราก็จะเอ๊ะทันทีใช่ไหม
อือฮึ ครับ เออ ๆ ๆ
เต้ก็เดินลงมาแล้วเต้ก็แบบว่าเห็นหุ่นอะผมมันลงมาปิด
เออ
ปิดหน้าเลยนะพี่พี่ป๋องแบบปิดปิดปิดตรงตา
ครับ
เต้ก็เลยไม่รู้ทำไมนะก็ก็เดินเข้าไปเปิดอะคือมันอยากรู้ว่า
อืม
พอเปิดปุ๊บพี่ป๋องหุ่นตาเหลือกใส่
เฮ้ย เห็นหุ่น ผมเห็นรูปแล้ว เห็นรูปหุ่น
เห็นรูปแล้วใช่ไหมพี่ป๋องเห็นรูปแล้วเนาะหุ่นตาเหลือกใส่
ผมอยากจะบอกว่า รูปหุ่นน่ากลัวมาก
นั่นแหละพี่ป๋องใจเต้คือคือคือความรู้สึกเราอะมันไม่ได้เหมือนหนังผีนะพี่ป๋องตอนเจอผีแบบมันไม่ได้ตุ้งหรือมี
อุ๊ย ครับ
jump scare อะไรอย่างนั้นนะ
เออ
มันเป็นความใจแป้วอะมันแบบอ้าว อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เฮ้ย
มันเหมือนมันมันนำสายตาพี่ป๋องพอหุ่นตาเหลือกปุ๊บเต้มองไปข้างหลังหุ่นที่มันเป็นกระจกอะมันเป็นรอยมือแบบลากแบบ ยาวเป็นกระจกอะ
เฮ้ย เห็นเป็นรอยมือลาก ลากลงมาจากตรง ตรงกระจกอะนะ
ใช่พี่ป๋องเห็นรูปไหมในรูปเต้ก็ถ่ายไว้อะ
เออ พี่เห็นรูป แต่พี่ไม่เห็นรอยมืออะเต้
อ๋อมันมีรูปรอยมืออีกสงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งตามไปก็ได้ครับ
เฮ้ย แต่รูป รูป เดี๋ยวนะพี่ป๋องถามเป็นความรู้หน่อย ไอ้หุ่นนี่คือหุ่นอะไรยังไง แล้วทำไมมาไว้ตรง มาไว้ตรงนี้อะครับ?
มันมันเป็นหุ่นขนาดเท่าคนเลยพี่ป๋องแบบซื้อมาเอาฮาแบบเป็นหุ่นผู้ชายหล่อๆอะไรเงี้ยแล้วบางทีออฟฟิศเขาก็จัดปาร์ตี้กันแบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ มันเป็นหุ่นมือ หนึ่ง หรือมือ สอง
หุ่นใหม่หุ่นของใหม่ครับของจีน
หุ่นใหม่ตัวเท่าคนจริง ๆ ซื้อมาจากจีน
ใช่แล้ว แล้วคือเราเราไม่สามารถไปปักไปยกไปอะไรแบบเล่นกับมันได้เพราะว่ามันหนักแบบเจ็ดสิบโลแปดสิบโลพี่ป๋อง
ครับ คือก็หนักเท่าคนจริง คราวเนี้ยปกติเนี่ย
ใช่
ตามันเหลือกแบบนี้หรือเปล่า?
มันไม่ไม่เคยเหลือกพี่ป๋องเต้จำของเต้ทุกวันได้แล้วทุกวันผมมันไม่เคยร่วงมาปีก
เหรอ? อา
อ่าใช่เต้ก็เลยแบบเอ๊ะแล้วก็แบบสะดุดแป๊บนึงทีนี้ก็เลยวันนั้นก็เลยรีบวิดีโอคอลหาเพื่อนแบบมันเป็นมันเป็นคอลกลุ่มในในในกลุ่มที่คุยงานกันอะ
ครับ อือ ๆ ๆ ครับ
แล้วก็มีเพื่อนคนนั้นอยู่ด้วยแล้วแบบเฮ้ยมันเกี่ยวกับไอ้ของที่เอาเข้ามาหรือเปล่าของมือสองเนี่ย
เออ
อ่ะเราก็เราก็แบบตกใจใช่ไหมแล้ว
ครับ
แล้วพี่ป๋องคือคือไม่รู้นะแต่ส่วนตัวเวลาดูหนังญี่ปุ่นนะเรารู้รู้สึกว่าผีญี่ปุ่นมันโหดอ่ะ
เออ
เราก็แบบเราก็ไม่เคยเจอแล้วก็อ้าวแล้วแล้วเราอยู่ต่อแล้วแบบมันจะอันตรายไหมหรืออะไรตอนนั้นก็ห่วงตัวเองใช่ไหม
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
ก็ทุกคนก็พูดเหมือนกันว่าวันนี้กลับบ้านก่อนยังไม่ต้องทำงานไม่ต้อง stream
เออ
ถ้าถ้าใครตามเต้วันนั้นทันเต้ก็เต้ก็ยังไม่ได้เล่าให้แฟนคลับฟังนะก็แค่ประกาศไปว่าแบบเอาวันนี้แบบของดก่อนนะเจอแบบเหตุการณ์แบบอะไรบางอย่าง
ครับ เออ เออ
แล้วก็แล้วก็ยังขึ้นมาปิดปิดคอมเนี่ยนะพี่ป๋องแบบยังเดินทำตัวปกติเลยเดินขึ้นมาปิดคอมปิดอะไรแล้วก็เดินกลับบ้าน
เออ เออ ๆ
อ่าทีนี้วันถัดมาครับก็พวกเพื่อนในกลุ่มเนี่ยเขาก็พากันมาที่ออฟฟิศแล้วก็มาดูกันเต้ก็เลยไลฟ์สดหน้าเพจไปเลย
ครับ เออ
ไม่ไม่รู้ว่ามีใครทันได้ดูหรือเปล่าแต่คนดูเยอะเหมือนกันวันนั้นก็แบบ
อะฮะ
ไลฟ์แล้วก็เล่าแล้วก็เอาของชิ้นนั้นมาตั้งด้วยแล้วก็บอกว่าเนี่ยซื้อมาแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่ามันเกิดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขึ้น
เออ ครับ อืม
คือคือด้วยความที่เราเป็นสายฮาเนาะแฟนคลับตอนแรกเขาก็นึกว่าเรื่องตลกใช่ไหม
เออ
ไปไปมาๆเขาเห็นหน้าเราเห็นตัวเราเขาก็แบบเป็นห่วงส่วนใหญ่แฟนคลับก็ดีเขาคือเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็เป็นห่วงเขาแบบว่า
เออ
หน้าพี่เต้ดูซีดดูแบบดูเพลียดูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นพลังงานที่ไม่ดีอ่ะเขาบอกมันดูเป็นพลังงานที่ไม่ดีหรือแล้วก็แบบคนที่แบบเขามีเซนส์เนี่ยเขาก็ทักมากันหมดว่าเออเป็นที่ไอ้ของชิ้นนี้แหละให้เอาออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ไอ้ของชิ้นนี้คือของเล่นอันนี้ใช่ไหม ไอ้ที่เป็นรูป
ของเล่นของเล่นครับ
ไอ้ของไอ้ของปราสาทเนี่ยนะ ปราสาทมือ สองเนี่ยนะ
ใช่ใช่ตัวปราสาทของเล่นมือสองเนี่ยให้ให้เอาออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เออครับอืม ครับเออ
แล้วก็เพื่อนเขาก็หาวัดให้แบบเป็นอาจารย์พระอาจารย์ที่รู้จักกันอะไรเงี้ยส่งแบบส่งของชิ้นเนี้ยไป
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ก็เราก็แบบเราก็ด้วยความที่ว่าของมันแบบเราก็ยังขนส่งไม่ได้ทันทีอะพี่ป๋องเราต้องแบบเอาใส่ลังไว้ก่อนใช่ไหมก็คืนนั้นก็ต้องอยู่อีกคืนนึงแต่ว่าเต้หยุดทำงานไม่ได้เต้ต้องทำงานต่อ
อืม อืม ครับ เออ
อ่ะเต้ก็ต้องทำงานต่อเพื่อนก็กลับกันหมดไม่มีใครเขาอยู่ด้วย
ครับ
เราก็ต้องแบบว่าทำงานต่อแล้วก็ก็ต้องใจดีสู้เสือก็คืนนั้นก็ขึ้นมานั่งทำงานปกติ
เออ
แล้วทีเนี้ยทำงานไปได้แบบสักพักนึงคือสมัยก่อนเวลาเรา stream มันจะมีชั่วโมงกำหนดเช่นแบบกี่ชั่วโมงถึงจะจบอะไรอย่างเงี้ยถึงจะจบได้อะไรอย่างเงี้ยไฟมันดันดับก่อนก่อนปิดไลฟ์อะแป๊บหนึ่ง
เออ ครับอือ ๆ ๆๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือไฟออฟฟิศอะนะ
ใช่ไฟตกปึ๊บ
ไฟตกพึ่บ
แล้วไฟก็มาเหมือนเหมือนแกล้งอะพี่ปอมเหมือนให้เน็ตเราหลุดหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ปึ๊บมาอะไรเงี้ย
เออ ครับเออ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็วันวันนั้นนะความรู้สึกลึกๆเราอะเราแค่รู้สึกโกรธ
เออ
ใช่พี่ป๋องเรารู้สึกโกรธแล้วรู้สึกแบบทำไมต้องแบบอะไรอย่างนี้ด้วย
อะฮะ
ทำไมต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็วันต่อไปก็คือรีบเอาลังอะส่งเลยส่งส่งพัสดุไปทางเหนือเลยพี่ป๋อง
เออ ส่งไปไหนลูก?
ส่งไปวัดอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ค คือส่งไปแล้วถูกไหม?
อ่ะวันที่สองวันถัดมาเต้ก็ส่งส่งไปตั้งแต่เช้าเลยคือส่งส่งพัสดุเจ้าหนึ่งไปแล้วทีนี้
ครับ เออๆ
ก็ ของก็ไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าทางเราอ่ะก็ยังไม่ค่อยสบายใจกัน
ครับ อืม
ก็มีอาจารย์เป็นแบบเป็นอาจารย์หมอที่เพื่อนรู้จักแล้วเขาก็ดูเราอยู่อะไรเงี้ยเขาก็
ครับ อืม ๆ
ก็ติดต่อเขาให้มาทำแบบเรื่องปัดเป่าเขาก็ทักเหมือนกันว่ามันเป็นพลังงานไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมันดึงดูดพวกพลังงานที่ไม่ดีที่อยู่รอบๆอะไรเงี้ยพี่ป๋องมาที่ออฟฟิศหมดืเลย
เออ ครับ อ มครับ
ใช่แล้วเขาก็เขาก็สเก็ตภาพขึ้นมาแบบเหมือนแบบ
เออ
ได้ไม่แน่ใจว่าเขานั่งยานหรือเขายังไงนะแล้วเขาก็จะมีลูกศิษย์อีกคนนึงอะ
อือฮึ ครับ
สเก็ตภาพให้แล้วก็เป็นภาพผู้หญิงหน้าขาวแล้วก็เป็นภาพเดียวกับที่เพื่อนเพื่อนเราเห็น
หือ เหรอ?
ใช่ครับ
โด โดย โดยที่เขาไม่ได้คุย ไม่ได้คุยกันใช่ไหม?
เขาเขาเขาไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเพราะเพื่อนเต้ก็ไม่ได้บอกว่าหน้าตาเป็นยังไงเขาก็สเก็ตภาพแล้วก็ส่งมาให้
แต่ก็ตรงกับที่เพื่อนเต้บอกเลยว่า ที่เห็นเป็นคนมาเกาะอยู่หลังเต้
ใช่ ใช่ครับแล้ว
ที่เป็นผู้หญิงหน้าขาวนะ เฮ้ย
ใช่เป็นผู้หญิงหน้าขาวแล้วแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เขาก็เหมือนเขาทักว่าของอะพี่ป๋อง
ครับ เออ
พวกของมือสองอะถ้าเกิดเป็นผีหวงของอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นของที่มีแบบคนแบบเคยแบบมีความผูกพันกับของอะไรเงี้ย
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ ครับ
โดยปกติแล้ววิญญาณจะไม่ไปยุ่งกับของอื่นๆที่อยู่รอบๆในออฟฟิศหรือแบบเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกปรากฏการณ์ poltergeist อะไรอย่างงี้ป้าพี่ป๋องแบบ
อา ๆ ๆ ครับ
แบบขยับของหรือไปทำให้เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
อาๆ Poltergeist ใช่ ๆ
ใช่ใช่เขาบอกว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเราไม่รู้ว่าของอันเนี้ยมาจากทางนู้นแล้วความทางนู้นเขาอาจจะมีความเชื่ออะไรหรือเปล่า
เออ
เพราะว่าเขาไม่รู้มันคืออะไรเขาก็เลยแบบ
ครับ
เขาก็เหมือนทำพิธีปัดเป่าพลังงานอะไรอย่างเงี้ยให้
เออ
ครับแล้วก็ยังไม่จบนะพี่ป๋อง <laughs> ทีนี้
เออยังไงต่อ ยังไงต่อ
ทิ้ง
พี่อะอยากรู้เลยอะ
โอ้โหพี่ป๋องเอาจริงๆอะถ้าเกิดมันเกิดนิดเดียวเต้ไม่มั่นใจขนาดนี้อะแต่พออะเรื่องเรื่องต่อไปเนี่ยก็เริ่มเริ่มชัวร์แล้วว่าเออน่าจะน่าจะชัวร์แล้วแหละก็พอส่งส่งของไปปุ๊บเนี่ย
ครับ เออ เออ
ประมาณเช้าวันที่ของไปถึงอะ
ครับ
คนที่เขาดิวดิวเรื่องส่งของให้อะพี่ป๋องเขาก็ติดต่อมาเขาก็บอกว่าของคุณเต้อะแรงจริงๆนะเพราะว่าไปถึงวัดปุ๊บอะหมาหอนทั้งวัดเลยคืนนั้นน่ะ
อืม อุ๊ย พอไปถึงวัดหมาหอน
แล้วก็เด็กวัดน่ะ ครับหมาหอนเลยพี่ป๋องแล้วก็เด็กวัดน่ะเหมือนว่าเขาไม่รู้ว่าไอ้กล่องนี้มันใส่อะไรอยู่คือคือเวลาเราแพ็คพัสดุเราซ้อนอีกทีนึงไง
ครับ เออครับ
เขาก็จะไม่เห็นว่าในกล่องมีอะไรเขาก็คิดว่าเป็นของพัสดุอะไรเขาแค่ยืมไปวางมือถือแล้วก็นอนเล่นน่ะ
เออ
เขาโดนเหมือนเต้เลยโดนนั่งทับ
เดี๋ยวนะ คำว่าโดนเหมือนเต้นั่งทับ ลักษณะของคนที่มานั่งทับเป็นยังไง?
ไม่เห็นพี่ป๋องคือมันไม่มีตัวไม่มีอะไรแต่มันรู้สึกว่าโดนกดอะเหมือนแบบเหมือนมันมีอะไรนั่งกดเหมือนเหมือนมันมีของวางทับบนอกเราอะเหมือนเวลา
เออ ครับ อา ๆ ๆ
ถ้าเวลาเราเราเล่นยิมหรือเอาอะไรมาวางบนอกเรามันกดลงไปอย่างนั้นน่ะพี่ป๋อง
ครับ อื ม ๆ ๆ ซึ่งไอ้น้องที่
ใช่มันมัน
ที่วัดนั่นก็โดน
ใช่ใช่ที่วัดน้องที่วัดโดนเหมือนกัน
เออ ครับ
ใช่คือคือไม่ไม่ใช่ผีอำนะพี่ป๋องผีอำมันคืออาการที่เรานอนไม่เคยโดนใช่ไหมแล้ว
เออ ครับ
ขยับตัวไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นรู้สึกตัวทุกอย่างแต่ว่า
อืม
นั่งทับอยู่บนอกนั่งทับอยู่แบบตรงตรงหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ครับก็ก็ชัวร์แล้วแหละก็เลยคุยกับแม่ว่าแม่ที่วัดเขาก็โดนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็บอกว่า
เออ
เอาอย่างนี้เราก็ไม่ได้คิดแค่ไปเองสิแล้วแล้วตอนหลังเหมือนพระเขาก็ทำพิธีแล้วก็เผาให้ใช่ครับ
อาๆ อ๋อคือเผาไปเลยเหรอ?
เขาเผาเลยพระเขาบอกว่าของนี้แบบไม่ต้องเก็บไว้คือต้องเผาเลยเผาอย่างเดียวเลย
ครับ แล้วพอเผาไปแล้ว
ครับ เผาไปแล้วก็ มันก็มีเรื่องต่อมานิดนึงว่าแฟนคลับเขาก็ถามกันแบบว่าซื้อมาเท่าไหร่เราก็บอกว่าเก้าร้อยเก้าสิบ
เออ ครับ เออ
แล้วเย็นวันนั้นนะเหมือนบ่ายวันนั้นนะหวยออกเก้าศูนย์คนก็ถูกหวยกันเต็ม
เออ ๆ ๆๆ
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ครับ
เหรอ แต่ว่า ณ
ใช่
มันผ่านมา สอง ปีแล้ว ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรตไม่ได้มีอะไรตามเต้แล้วนะ
ผ่านมาสองปี ไม่มีเลยครับเพราะว่าพอพอออกแล้วโล่งจริงพี่ป๋องปวดตัวก็หายแล้วก็เงียบเลยแบบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย
เหรอ? เออ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง คุณผู้ฟังอย่างงี้ครับว่า ไอ้ของเล่นแบบเนี้ยมันคือของเล่นของเด็ก ๆ ผมเล่าให้ฟัง มันคือของเล่นเก่านะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นคนที่เล่นของเล่นมือสองเหมือนกัน แต่ผมอะไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นแบบน้องเต้ ผมก็จะเป็นของเล่นที่แนวที่ผมชอบตอนเด็ก พวกแบบว่าแนวซูเปอร์ฮีโรอะครับ นะ พวกอุลตร้าแมน ไอ้มดแดง อะไรแบบหุ่นเหล็ก Getter วัน Getter ทู อะไรแบบเนี้ยนะ นะครับ แต่ก็จะมีของเล่นที่เป็นแบบว่า อะ เป็นตัวเหมือนชิงช้าสวรรค์นะครับ เป็น เป็นม้าหมุน อ่า เป็นตู้พินบอล อะไรแบบเนี้ยครับ มันก็จะมีทั้งชิ้นเล็กบ้าง ชิ้นใหญ่บ้างเนาะ แต่อันเนี้ยที่ ที่ ที่เต้ลงรูปมา แต่เราคงไม่ได้ขึ้นรูปนะว่าฟังนะ อันเนี้ยพี่ไม่ได้เล่นครับ แต่เล่าให้ว่าฟัง ฟังก่อนว่า คำว่าของเล่นที่เป็นปราสาทมือสองของเล่นเก่าอะครับ อ่า พี่ พี่ให้เปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมเต้ว่า ลักษณะเหมือนปราสาทที่เราเห็นในโลโก้ของค่ายหนัง Walt Disney
ได้ครับ
แบบแบบนั้นเนาะนะครับ หรือว่าถ้าให้ให้เห็นแบบใกล้
แบบนั้นก็ได้
ๆ หน่อย ก็คือปราสาทที่เราเห็นตรง ตรงหน้าแดนเนรมิต อะไรแบบนี้ คุณผู้ฟัง มันคือปราสาทที่อยู่ในการ์ตูนน่ะ ที่มีเจ้าชายเจ้าหญิงอยู่นั่นเองเนี่ยนะครับ นั่นคือของเล่น
ครับ
คราวเนี้ยไอ้ตัววัสดุเนี่ยพี่ป๋องถามหน่อยสิเต้ มันทำมาจากอะไร
ครับ
พลาสติกเปล่า?
มันเป็นพลาสติกพี่ป๋อง
เออ พลาสติกประกอบถูกไหมครับ
แล้วก็
ต้องเอามาประกอบ
ใช่ครับแล้วเวลาใส่ถ่านมันก็จะมีไฟเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันที่เต้ได้มาเหมือนถ่านมันเสีย
ครับ ครับ อื
มันมันเล่นไฟเลยไม่ได้คือของมันใหม่พี่ป๋องคือของข้างในมันยังดูดีเลยแต่ว่ากล่องมันเยิน
ม ครับ เออ ครับ เออ แต่กล่องเยินมาก
คือ ใช่เพราะเพราะเต้ส่งรูปไปให้เพื่อนผู้หญิงหรือให้ใครแบบที่รู้จักดูอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ครับ เออ
ทุกคนก็ก็เขาก็ต่อว่าเราหมดเลยนะว่าแบบซื้อมาได้ยังไงเห็นแบบสภาพกล่องมันก็ไม่น่าซื้อแล้วอะไรเงี้ยแต่ด้วยความชอบนะพี่ป๋อง
ครับ เออ ครับ เฮ้ย นี่พี่เข้าใจเลยเต้ เพราะว่าถ้าเป็นของมือ หนึ่ง มันก็จะใหม่มากคุณผู้ฟังครับ อย่างที่เต้บอกว่าถ้า ถ้าไปซื้อมาจากเว็บ เว็บเมืองนอกเนี่ยมันก็เป็นหมื่นเนาะนะครับ แต่พออาจจะมีคนไทยที่ได้มาแล้วก็ไม่อยากเก็บ
ใช่ใช่
แล้วก็มาขายต่อ ฉะนั้นสภาพกล่องมันก็จะเยินนะครับ อ่า ของเนี่ยดูจากในรูปเนี่ยยังใหม่อยู่นะครับ อาจจะผ่านการเล่นไม่มากเท่าไรนัก มันเป็นของเล่นที่ต้องใส่ถ่านนะครับ นะครับ ต้องใส่ถ่านแล้วมันก็จะมีขยับนู่นขยับนี่เนาะ มีไฟมีอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะครับแต่นี่ดูเหมือนว่าไอ้
ครับ
ไอ้ ไอ้ ไอ้กล่องที่ ที่ใส่ที่เป็นลังถ่านเสียแล้ว
เสียแล้วเสียแล้วตรงตรงช่องใส่ถ่านก็เสียไปแล้วใช่ครับ
เสียแล้ว เออ พี่มองเห็นแล้วมันเป็นรูปปราสาทคุณผู้ฟังครับ แล้วออกเป็นสี สีหลักจะเป็นสีขาวเนาะ แล้วตัวจั่วตัวอะไรจะเป็นสีฟ้า
ครับ
แล้วก็มีธงที่เป็นเหมือนในการ์ตูนนะครับ ใน ในการ์ตูน การ์ตูนแบบเจ้าชายเจ้าหญิงอะที่อยู่ในปราสาทอะ ก็จะเป็นธงสีแดงคุณผู้ฟังครับ นะครับ คือนี่คือของเล่นที่เป็นของเล่นเก่า คราวนี้เต้พี่ป๋องถามหน่อย เต้เชื่อใช่ไหมว่ามันมีบางอย่างติดมากับของเล่นชิ้นนี้
ใช่คือคือตอนแรกเต้ไม่เชื่อพี่ป๋องเต้เต้เอ๊ะอยู่ตลอดเวลาในใจว่าแบบว่าเออมันน่าจะคิดไปเองหรือมันบังเอิญหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่พอมันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นอ่ะเราก็เริ่มแบบชัวร์แล้วแหละว่าเป็นที่ของชิ้นนี้พี่ป๋องแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ เออ ครับ อืม
อันนี้คือเต้ที่เต้มาเล่านี่ไม่ได้หมายความว่าของมือสองไม่ดีนะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนว่าจะเจอแบบนี้
ครับ อื อ ๆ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 
หมอหมอดูหรือใครเขาก็ทักเขาบอกว่าเป็นช่วงที่เราอ่ะเหมือนแบบ
ครับ
ดวงตกแล้วก็เหมือนรู้สึกพลังงานไม่ดีคืออาจจะเครียดเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่ามันก็เลยแบบ
อา ครับ
ทำให้มันซิงก์กันพอดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๋องแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือของมือสองเต้ก็ยังซื้ออยู่นะก็คือไม่ได้แบบกลัวหรือแบบอะไรไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ เออ เหมือนกัน พี่ก็ยังซื้อของมือสองเหมือนกัน แสดงว่าก่อนหน้าเนี้ยตอนที่เต้เล่นของมือสองก็ไม่ได้เคยเจออะไร
ไม่เคยครับพี่ป๋องไม่เคยเจอเลย
จนมาเจอชิ้นนี้แหละ ชิ้นเดียวเลย
ใช่มาเจอชิ้นนี้เป็นเป็นแจ็คพอตคือเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่แบบเจอเลย
เออ วิเคราะห์หน่อยเต้ เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าของเดิมอาจจะเป็นผู้หญิงหน้าขาวคนนั้นที่มาเกาะอยู่ข้างหลังเต้
ไม่แน่ใจเลยพี่ป๋องแต่แต่ก็มีหมอดูบางคนเขาก็ทักแบบนี้เหมือนกันเขาบอกว่ามีเด็กผู้หญิงญี่ปุ่น
อืม ครับ อืมๆครับ
อ่าแต่แต่ก็แต่ละคนก็จะทักไม่เหมือนกันบางคนเขาก็บอกว่าเป็นพลังงานอาจจะเป็นพลังงานอย่างอื่นที่
อืมๆ ครับ
ที่ไม่ใช่ผีหวงของเพราะบางคนเขาก็เขาบอกเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วผีหวงของโดยปกติอ่ะเขาจะไม่ไปยุ่งกับของอย่างอื่นคือเขาก็จะผูกพันกับของของเขาอย่างเดียวแล้วทีเนี้ย
เออ ครับ อือๆๆ ครับ
ทุกคนก็เลยงงว่าทำไมมาเล่นกับของที่อยู่ในออฟฟิศแบบหุ่นตาเหลือกบ้างแล้วก็แบบมีรอยมือลากและไอ้รอยมือพี่ป๋องมันเป็นมันเป็นรอยเหมือนเวลายางถูกขูดจากกระจกอ่ะ
อื อ ๆ ๆๆครับ อา
ใช่แล้วแล้วมือหุ่นตัวนั้นนะมันเป็นยางเต้ก็เลยตอนนั้นหุ่นมันมันนอนอยู่ที่พื้นนะพี่ป๋องเต้ก็เลยคิดว่าหรือว่าหุ่นมันลุกขึ้นยืนหรือเปล่าดีเราไม่ได้ลงไปเจอแบบอะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เต้จะบอกว่า ถ้าเป็นอย่างที่เราคาดเดา คือหุ่นมันลุกขึ้นมายืนแล้วเอามือ เอามือ
เอามือลูดที่กระจกจนมันเป็นรอยอันนี้อันนี้คือแค่คาดเดานะพี่ป๋องเพราะว่าเวลาเราขนย้ายหุ่นแล้วเวลาตัวมันไปโดนกับกระจกมันจะเป็นรอยลักษณะเดียวกันเลย
ครูดเฮ้ย ครับ อาๆ ๆๆ ครับ
ใช่เราก็เลยเราก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ว่าแบบหุ่นมันลุกขึ้นยืนหรืออะไรอย่างนี้นะ
เออ เอ่อ แต่หุ่นไม่มีอะไรนะ หุ่นไม่ได้มีอะไรมาสิงนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับเพราะว่าเพราะว่าเอาออกไปก็ไม่เจออะไรแล้วก็
เออ เออ
ทุกวันนี้หุ่นก็ยังตั้งโชว์อยู่ที่ออฟฟิศเหมือนเดิม
เอ่อ พี่ป๋องขออนุญาตถามก่อนได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะเต้นะ
ครับ
รูปของหุ่นที่ตาเหลือกอะ พี่เอาขึ้น ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เปล่า?
ได้ครับนี่ว่าน่าจะมีหลายคนเคยเห็นแต่แต่มันน่ากลัวมากเลยนะพี่ป๋อง
เฮ้ย ผมผมอยาก ผมอยากให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ The Shock อะ ผมว่าคนไหนที่เป็น เอฟ ซี เต้คงเห็นแล้วล่ะ ตอนนี้เต้ไลฟ์สดอะนะครับ แต่ว่าแฟนรายการ
ครับ
The Shock บางท่านอาจจะไม่เห็น เชื่อไหมเมื่อกี้ตอนที่น้องรถขึ้นรูปของหุ่นตาเหลือกขึ้นมาเนี่ย ผมตกใจ ผมตกใจ ถ้างั้นผมขออนุญาตนำรูปหุ่นตาเหลือกขึ้นให้คุณผู้ชมดูนะ ดูดิ โอ้โฮ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ปกติหุ่นมันจะไม่ตาแบบนี้เนาะ
มันคือมันมันมันเล่นลูกตาได้แต่ไม่ได้มีใครไปแตะแน่นอนพี่ป๋องเพราะว่า
ครับ เออ
มันเป็นช่วงโควิดแล้วไม่มีใครมาแล้วเรามันเป็นหุ่นมันเป็นของตั้งโชว์อ่ะ
ครับ เอ
คือที่นี่ชอบหาของแบบแปลกๆมาตั้งโชว์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง
อ ครับ เออ
ใช่ใช่
อ่า เอ่อ ทีมงานขึ้นได้ยังครับ ขึ้นได้โชว์ โชว์ให้ผมดูหน่อยนะ เผื่อแฟนรายการเดี๋ยวเขาจะได้เห็นด้วยว่า หุ่นตาเหลือกที่ผมพูดถึงที่เต้บอกอะ เฮ้ย ตอนที่ไปเห็นเนี่ย ผมตกใจกับลักษณะของการตาเหลือกของหุ่นมากนะครับ คือถ้าเห็นตอนดึกอะ ผมพูดตรงๆนะ มีวิ่งอะ มีวิ่ง เพราะหุ่นเนี่ยเป็นหุ่นที่ได้มาจากจีนคุณผู้ฟัง แล้วตัวเท่าคน น้ำหนัก หกสิบเจ็ดสิบ กิโลกรัม เท่ามนุษย์ครับ เท่าคนเลยนะครับ ฉะนั้นผมว่าถ้าไปตั้งตอนดึกๆอ่ะ ต่อให้มันเป็นของเล่นอ่ะ แต่ถ้าเห็นแบบนั้นตอนดึกก็น่ากลัวนะ
ก็ตกใจใช่ไหม
ก็น่ากลัวก็ตกใจนะและสำคัญคือถ้าเต้เล่าบอกว่า
ครับ
พอมาเจอทีมันล้ม แล้วมันมีรอยมือครูดไปกระจก ไม่อยากคิดเลยว่า ตอนนั้นเนี่ยเกิดหุ่นมันเหมือนมีชีวิตขึ้นมา แล้วมันทำแบบนั้น แล้วเกิดมีคนเดินลงมาเจอพอดีจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้โหคงคงสตันเลยพี่ป๋องคงไปต่อไม่ถูกเลยอ่ะ
เออ
เพราะว่าเพราะมันมันน่าจะมีการขยับพี่ป๋องมันมีอยู่แล้วเพราะว่าผมมันลงมาติดนะพี่ป๋อง
ครับ คิดว่ามีคนแกล้งไหม
เรา ไม่มีใครมาออฟฟิศเลยพี่ป๋องแล้วก็
เหรอ
หนูก็อยู่ที่เนี่ยแบบนั่งทำงานทุกวันแล้วก็เราเราจะเป็นคนที่เวลามันมีอะไรในออฟฟิศที่มันแบบผิดจากปกติอ่ะจะค่อนข้างจำได้เพราะว่าเพราะว่าเดินลงบันไดมาก็จะเห็นมันจะตั้งอยู่ตรงกับบันไดแล้วเราก็จะจำได้ทุกวันว่ามันอยู่แบบนี้อะไรอะไรที่มันอยู่แบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ เออ เออ ๆ ๆๆโอ้โฮ
ใช่เราจะจำของเราทุกวันว่าเออทุกอย่างมันจะมันจะต้องแบบอยู่อย่างเงี้ย
คุณผู้ชมเห็นยัง เห็นยังในจออะ ในช่อง YouTube ของเราอะ นี่คือหุ่นนะ นะครับ แล้วดูตาหุ่นดิ ตอนที่น้องเอามือไปเปิดตรงบริเวณผม ตรง ตรง ตรงผมของหุ่นนะ แล้วตามันเหลือกขึ้นมา ผมก็ไม่รู้มันเหลือกเพราะอะไรนะ นะฮะ แต่การเหลือกของตาของหุ่นเนี่ย มันดูชวนขนลุกมากอะ เออ โอ้โห เต้ พี่ป๋องถามต่ออีกสักนิดนึงครับ
ครับ
หลังจากที่ของเล่นชิ้นนี้ที่เป็นปราสาทมือสองที่เรากำลังคุยกันมาเนี่ย มันถูกเผาไปแล้วนะ
ครับ
โดยพระ
ครับ
เอ่อ รูปหนึ่งที่วัดหนึ่งใน ใน ในจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือกันแล้วกันเนาะนะครับ
ครับ
ยังมีคนหลังจากนั้นยังมีคนทักอีกไหมว่าเห็นผู้หญิงหน้าขาวแล้วเกาะอยู่หลังเต้
ไม่มีเลยพี่ป๋อง
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเวลาเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยเราถ่ายรูปให้เพื่อนดูเขาก็ไม่มีใครทักอะไรนะณตอนนี้เนาะก็แบบไม่มีไม่มีไม่มีใครทักอะไรอีกเลยเขา
อืม ครับ อืม ครับ
มีแต่แค่ตอนที่อาจารย์มาปัดเป่าที่แบบเรามาเคลียร์แบบพลังงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แค่บอกว่าไอ้พลังงานที่เคยมามันก็มีตกค้างบ้างแล้วมันก็แค่เหมือนมันมันดูดพลังงานที่ไม่ดีรอบๆทิศทางแบบของแถวเนี้ยเข้ามาด้วย
อืมๆ ครับ อืม ครับ อืม ๆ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 
ใช่ก็แบบพลังงานที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออให้ทำพิธีปัดเป่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็หมดแล้วไม่ต้องไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเขาก็เช็คให้เลยว่าที่หุ่นที่อะไรอย่างเงี้ยมีสิ่งหรือมีอะไรหรือเปล่าเขาบอกไม่มีนะครับไม่ต้องไม่ต้องกังวลเก็บไว้ได้เหมือนเดิม
ครับ เออ ครับ อืม อืม ครับ เออ ๆ แต่ให้คาดเดา ถ้าเราตีความว่าเป็นแบบนี้นะ เชื่อแบบนี้นะ ก็แสดงว่าอาจจะมีวิญญาณติดมากับของเล่นชิ้นนี้ ปราสาทมือสอง อาจจะเป็นเด็ก เพราะลักษณะเนี่ย อ่า เด็กญี่ปุ่นคุณผู้ฟังเขาก็จะตัวขาวๆเนาะ หน้าขาวๆนะครับ
ครับ
ถ้าคิดแบบนั้นนะเต้เนาะ ก็
ครับ
เขาอาจจะ รักของ ของชิ้นนี้ มันอาจจะมีค่าใน ในความรู้สึกเขา มีคุณค่าทางจิตใจ แล้ววันหนึ่งน้องอาจจะเสียไป ตัววิญญาณยังคงผูกติดกับของเล่นชิ้นที่รักที่สุด แล้วมันก็ตามเอาของเล่นมา อะ เป็นไปได้ ถ้าคิดในมุมนี้นะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
คราวนี้สิ่ง สิ่งที่มัน มันมา มาทับน้องเด็กวัดที่วัดก็ดี ที่มานั่งทับตัวของเต้ก็ดี เต้ยืนยันว่าเต้ไม่ได้เห็น แต่มีความรู้สึกว่ามัน มัน มันมีน้ำหนักที่กดลงมาตรงบริเวณท้อง ตรงบริเวณหน้าอกจริง
ใช่ครับเป็นน้ำหนักเป็น
ๆเหรอ?
เป็น เป็นเหมือนแบบเวลาเราโดนแกล้งหรือแบบเล่นกับเพื่อนหรือ
อืม ครับ
เอาอะไรมาวางบนตัวพี่ป๋องมันรู้สึกอย่างนั้นคือมันไม่ได้รู้สึกเหมือนผีอำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนมีอะไรตั้งอยู่แต่มันไม่มีอ่ะพี่ป๋องมันกดลงไปจริงๆอ่ะ
เออ ครับ อืม ครับ
ใช่
อะฮะ นั่นเป็นเรื่องเดียวของเต้หรือเปล่า ที่ไปเกี่ยวข้องกับของมือสอง แล้วเจอเหตุการณ์แปลก ๆ แบบนี้อะครับ?
ใช่เลยพี่ป๋องเป็นครั้งเดียวเลยแล้วก็
อืม
คือหลังจากนั้นก็ไม่ใช่ว่าแบบเราจะแบบไม่ไม่ไม่ซื้อหรือแบบว่า
ครับ อืม ครับ
แบบอคติกับของมือสองนะคืออะไรที่มันดีอย่างเงี้ยเต้ก็ยังซื้ออยู่
เออ ครับ อื ม
ก็ยังซื้อก็ยังซื้อปกติทุกวันนี้ก็ยังซื้ออยู่แต่ก็แค่แบบว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แต่อย่างที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยเขาก็จะแบนกันบอกว่าเออพี่เต้ซื้ออะไรมาไม่ต้องเอามาไว้ที่นี่แล้วนะอย่างออฟฟิศหรือแบบที่บ้านอะไรเงี้ยแม่เขาก็จะบอกว่าไม่ต้องให้รู้นะว่าแบบไปซื้อมาอีกแต่จริงๆแล้วก็ยังซื้ออยู่
ครับ เออ ครับ <laughs> <laughs> เออ ๆ เดี๋ยวต้องย้อนกลับมาที่ตัวผมบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตไปดู นะว่า ผมมีของเล่นอะไรมือสอง มีอะไรติดมาหรือเปล่า แต่ผม แต่พี่ป๋องไม่มีนะ พี่ป๋องก็จะมีของเล่นมือสองเยอะ แต่ก็ไม่มี หรือมีเราก็ไม่รู้นะ ก็ ก็เยอะก็เยอะเหมือนกันน้องเต้
อืมครับ
อ้าวนะครับ
ไม่เหมือนเหมือนเหมือนที่อาจารย์เขาทักด้วยนะพี่ป๋องเขาบอกว่ามันเป็นจังหวะของคนพอดีที่แบบซิงกันได้พอดีช่วงที่ดวงตกกับช่วงที่แบบ
อืม ครับ อืม ๆๆ ครับ
คือมันมีปัจจัยหลายๆอย่างพี่ป๋องบางทีแบบไม่ใช่ว่าทุกคนที่แบบ
เออ
ซื้อแล้วต้องเจอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อื
ใช่ครับ
ม อ้าว นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะเต้นะ นะครับฝากเพจน้องเต้
ครับ
ฝากน้อง เอ่อ ที่เป็นสตรีมเมอร์คุณผู้ฟังชื่อว่าเต้โรเจอร์หน่อยครับ เขาสตรีมมิงเกม เกมผีคุณผู้ฟังครับ นะครับ แล้วเป็นเด็กที่น่ารักมาก ขอบคุณเต้มาก ๆ ที่นำประสบการณ์นี้มาถ่ายทอดให้พี่ป๋องฟังนะ นะครับ เป็นเด็กที่เก่งแล้วก็มีความสามารถอีกคนหนึ่งครับ เขา cast เรียกว่า cast เกมได้ใช่ไหมน้องเต้?
ครับมันเป็น cast เกมเขาใช้ภาษาเขาเขาใช้คำว่า
อืม
cast เกมเล่น
ครับ
stream เกมไลฟ์ไลฟ์สดโชว์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อา นะครับ อุ๊ย ขอบคุณมาก
ใช่
แล้วก็วันนี้น้องน่ารักมาก เขาบอกว่าวันนี้จะโทรไปเล่าเรื่องปราสาทผี ปราสาทผีสิงในรายการ The Shock นะครับ โอ้ขอบคุณมาก
ใช่เพราะแฟนคลับเขาจำกันได้แล้วก็คนถามเยอะไงพี่ป๋องก็เลยอ่ะ
อ๋อ เหรอ
งั้นงั้นเราก็ได้ยังไม่เคยไปเล่ารายการไหนเลยพี่ป๋อง
อ๋อ เหรอ อุ๊ย ขอบพระคุณมาก ๆขอบพระคุณมากๆ
ใช่ก็เลยเล่าที่นี่เลย
นะครับโอ้
ครับ
แล้วคนตามน้องเยอะมากคุณผู้ฟัง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะขอสมัครเป็นลูกศิษย์ไปเป็น ไปเป็นคนเล่นเกมอีกคนหนึ่งนะ
ได้เลยพี่ป๋อง
อ้าว โอเคครับ ฝากไว้ด้วยกับเต้โรเจอร์
ได้
โรเจอร์ฟิล์มสตูดิโอนะครับ ขอบพระคุณมากครับเต้
ขอบคุณมากครับพี่ป๋อง
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับเออแคสเกมผีด้วย
ครับสวัสดีครับ